บ้านเดี่ยวที่มีห้องนอนขนาดใหญ่ 4 ห้องนอน Living กว้างโปร่งโล่งขนาดนี้ในราคา 5.99 ล้านบาท มีจริงอะกับ อิคอนเนเจอร์ ราชพฤกษ์ 345 by Prinsiri แบบบ้านคาโนล่าสไตล์โมเดิร์นบานดูอบอุ่นและโมเดิร์นพร้อมกัน ขนาด 177 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ห้องนอนแต่ละห้องกว้างจนเป็น master bedroom ได้ทุกห้อง ห้องนอน 1 ขนาดใหญ่สุด วางเตียง king size พร้อมมุมนั่งเล่นหรือมุมทำงานได้สบายรับแสงจากหน้าบ้านเต็มๆ มี walk-in closet ขนาดใหญ่และห้องน้ำในตัวแยกส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจน ห้องนอน 2 ใหญ่ไม่แพ้กันวางเตียงใหญ่ก็ยังทำมุมส่วนตัวได้ ถ้าเบื่อเตียงชั้นเดียวห้องนอน 3 ทำเป็นเตียง 2 ชั้นก็ได้เพราะฝ้าจัดมาให้สูง 2.8 เมตร ห้องนอน 2 และ 3 สามารถใช้ห้องน้ำส่วนกลางของชั้น 2 ได้ ห้องนอน 4 ปกติห้องนอนชั้นล่างจะเล็กแต่นี้วาง queen size ได้ เหมาะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ ห้องทำงาน พร้อมมุมนั่งเล่น take view สวน โซน living และทานข้าวขนาดใหญ่ open plan พร้อมฝ้าสูงพิเศษที่ 2.8 เมตร drop ฝ้าซ่อนไฟมาให้ดูพรีเมียม พร้อม take view หน้าบ้านได้เต็มๆ ส่วน dining ก็ take view หลังบ้านวางโต๊ะ 6 ที่นั่งได้แบบสบาย เรียกว่ารับแสงธรรมชาติแบบเต็มที่และโปร่งสบายมากภายใน space เดียว ห้องน้ำชั้นหนึ่งก็จัดแบบ full function ครัวปิดเคาน์เตอร์สองฝั่งทำอาหารหรือเตรียมอาหารพร้อมกันก็สะดวก แอบมี space นั่งเล่นใต้บันไดด้วย จอดรถ2คันได้สบายไม่ต้องห่วงดินทรุดเพราะลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้าน ลานซักล้างแบบ on beam แถมปูกระเบื้องมาให้เพิ่มความแข็งแรงและความสวยงาม อีกไฮไลท์ของโครงการคือส่วนกลางทั้งสวนและคลับเฮาส์ O2 Park สวน Universal Design สำหรับทุกวัยผังแบบทรงรีไร้เหลี่ยมมุมเพิ่มความปลอดภัย O2 Club ทั้งสระว่ายน้ำขนาด Half Olympic ด้านยาว take view และเชื่อมต่อกับสวนเหมือนว่ายน้ำท่ามกลางธรรมชาติ Co-working Space ขนาดใหญ่ Kids Room ที่ปูกระเบื้องยางลดแรงกระแทกและกันลื่น Fitness and Yoga Studio ออกกำลังกายพร้อมชมวิวธรรมชาติ ที่ผมสนใจเป็นพิเศษคือ location เชื่อมต่อได้ทั้งถนนราชพฤกษ์และทางหลวง 345 เป็นทำเลที่มี value เติบโตในอนาคต ห่างจากแจ้งวัฒนะเพียง 15 นาทีใกล้ทางด่วนและรถไฟฟ้า มีแหล่งไลฟ์สไตล์รายล้อมมากมาย ทางโครงการเขา open ให้เยี่ยมชมได้ตลอด โทรไปที่ 1753 หรือลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิพิเศษได้เลยนะครับ